ฮิบรูบทที่11อความเชือ่อคือความมั่นใจในสิ่งที่หวังไว้เป็นความแน่ใจในสิ่งที่มองไม่เห็นโดยความเชื่อนี้เองคนสมัยก่อนจึงได้รับการรับรองจากพระเจ้าโดยความเชื่อเราจึงเข้าใจว่าพระเจ้าได้ทรงสร้างจักรวาลด้วยพระดำรัสของพระองค์ดังนั้นสิ่งที่มองเห็น จึงเป็นสิ่งที่เกิดจากสิ่งที่ไม่ปรากฏให้เห็นโดยความเชื่ออาเบลจึงนำเครื่องบูชาที่ดีกว่าของคาอินมาถวายแด่พระเจ้าโดยทางความเชื่อนั้นท่านได้รับการรับรองว่าเป็นคนชอบธรรมพระเจ้าทรงรับรองของถวายของท่านแม้ว่าอาเบลตายไปแล้วแต่โดยทางความเชื่อท่านจึงยังพูดอยู่โดยความเชื่อเฮโนก จึงถูกรับขึ้นไปเพื่อไม่ให้ท่านประสบกับความตายไม่มีผู้ใดพบท่านเพราะพระเจ้าทรงรับท่านไปแล้วเพราะก่อนที่จะรับท่านขึ้นไปนั้นท่านได้รับการรับรองแล้วว่าท่านเป็นที่พอพระทัยของพระเจ้าแต่ถ้าไม่มีความเชื่อแล้วจะไม่เป็นที่พอพระทัยเลยเพราะว่าผู้ที่จะมาเฝ้าพระเจ้านั้นต้องเชื่อว่าพระองค์ทรงดำรงพระชนอยู่ และพระองค์ทรงเป็นผู้ประธานบำเหน็จแก่คนเหล่านั้นที่สแสวงหาพระองค์โดยความเชื่อเมื่อโนอาได้รับพระดำรัสเตือนเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่ยังมองไม่เห็นท่านจึงยำเกรงและต่อเรือใหญ่เพื่อช่วยครอบครัวของตนให้ปลอดภัยและโดยทางความเชื่อนั้นท่านจึงกล่าวโทษชาวโลกและกลายเป็นทายาทแห่งความชอบธรรมซึ่งมาโดยความเชื่อโดยความเชื่อ เมื่ออับราฮัมได้รับการทรงเรียกให้ออกเดินทางไปยังที่ที่ท่านจะรับเป็นมรดกท่านก็เชื่อฟังและเดินทางออกไปโดยไม่รู้ว่าจะไปที่ไหนโดยความเชื่อท่านได้อาศัยในแผ่นดินแห่งพระสัญญาเหมือนเป็นคนต่างดาวโดยพักอยู่ในเต็นท์ร่วมกับอิสอักและยาโคบผู้เป็นทายาทต,ตามพระสัญญาเดียวกันนั้นท่านเฝ้าคอยนคร ที่ตั้งอยู่บนรากฐานซึ่งพระเจ้าทรงเป็นสถาปนิกและทรงเป็นผู้สร้างโดยความเชื่ออับราฮัมได้รับพลังที่จะมีบุตรแม้ท่านชรามากแล้วและนางซาราเองก็เป็นหมนันเพราะท่านถือว่าพระองค์ผู้ทรงสัญญานั้นซื่อสัตย์เหตุฉะนั้นจากชายคนเดียวซึ่งเป็นเสมือนคนตายแล้วนั้นก็ทำให้มีผู้สืบเชื้อสาย เกิดมามากมายดังดวงดาวในท้องฟ้าและดังเม็ดทรายอันนับไม่ถ้วนที่ฝั่งทะเลคนเหล่านี้ทั้งหมดตายในขณะที่ยังมีความเชื่ออยู่และยังไม่ได้รับสิ่งต่างๆที่ทรงสัญญาไว้แต่พวกเขาก็สังเกตเห็นแต่ไกลและรอรับด้วยใจยินดีและยอมรับว่าพวกเขาเป็นคนแปลกถิ่นที่ท่องเที่ยวไปในโลกเพราะคนที่พูดอย่างนี้ ก็แสดงให้เห็นชัดแล้วว่าพวกเขากำลังสแสวงหาเมืองที่จะได้เป็นของตนเองถ้าพวกเขาคิดถึงบ้านเมืองที่จากมานั้นพวกเขาก็คงจะมีโอกาสกลับไปได้แต่ความจริงพวกเขาปรารถนาบ้านเมืองที่ประเสริฐกว่านั้นคือเมืองสวรรค์เพราะฉะนั้นพระเจ้าจึงไม่ได้ทรงละอายที่จะได้รับการเรียกว่าเป็นพระเจ้าของพวกเขา เพราะพระองค์ทรงจัดเตรียมเมืองหนึ่งไว้สำหรับพวกเขาแล้วโดยความเชื่ออับราฮัมถูกลลงใจจึงได้ถวายอิสระเป็นเครื่องบูชาและท่านผู้ได้รับพระสัญญาก็พร้อมแล้วที่จะถวายบุตรชายคนเดียวของท่านคือบุตรคนที่มีพระดำรัสว่าเขาจะเรียกเชื้อสายของท่านทางสายอิสักท่านเชื่อว่าพระเจ้าทรงสามารถทำให้คนตายเป็นขึ้นมาได้ ฉะนั้นโดยอุปมาแล้วท่านได้รับบุตรคืนมาโดยความเชื่ออิสักจึงอวยพรยาโคบและเอซาวสำหรับเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในภายหน้าโดยความเชื่อเมื่อยาโคบใกล้จะตายจึงอวยพรบุตรแต่ละคนของโยเซฟและได้นมัสการพระเจ้าขณะยันกายบนหัวไม้เท้าของท่านโดยความเชื่อเมื่อโยเซฟกำลังจะตาย จึงกล่าวถึงการอพยพของคนอิสราเอลและสั่งเสียเรื่องกระดูกของท่านโดยความเชื่อเมื่อโมเสสเกิดมาบิดามารดาจึงซ่อนท่านไว้ถึงสามเดือนเพราะเห็นว่าท่านเป็นเด็กน่ารักและบิดามารดาของท่านไม่ได้กลัวคำสั่งของกษัตริย์เลยโดยความเชื่อเมื่อโมเสสโตแล้วท่านไม่ยอมให้ใครเรียกท่านว่าเป็นบุตรของทิดากษัตริย์ฟาโร ท่านเลือกการร่วมทุกข์กับประชากรของพระเจ้าแทนการเริงสำราญชั่วคราวในบาปท่านถือว่าความอับอายขายหน้าเพื่อพระกฤิล้ำค่ากว่าสมบัติทั้งหลายของอียิปต์เพราะท่านเพ่งดูที่บำเด็จที่จะได้รับนั้นโดยความเชื่อท่านจึงออกจากอียิปต์โดยไม่ได้เกรงกลัวความกลิ้วของกษัตริย์ท่านสู้ทนประหนึ่งได้เห็นพระองค์ผู้ไม่ทรงปรากฏแก่ตาโดยความเชื่อ ท่านถือปัสกาและพิธีประพรมเลือดเพื่อไม่ให้ทูตมรณะมาแตะต้องบุตรหัวปีของคนอิสราเอลโดยความเชื่อพวกอิสราเอลจึงเดินข้ามทะเลแดงเหมือนกับว่าเดินบนดินแห้งแต่เมื่อพวกอียิปต์ลองเดินข้ามดูบ้างก็จมน้ำตายหมดโดยความเชื่อกำแพงเมืองเยริโคพังลงหลังจากคนอิสราเอลเดินรอบกำแพงครบเจวันโดยความเชื่อ ราหับหญิงโสเพณีจึงไม่ได้พินาศไปพร้อมกับพวกที่ไม่เชื่อฟังเพราะนางได้ต้อนรับคนสอดแนมเป็นอย่างดีแล้วจะให้ข้าพเจ้ากล่าวอะไรต่อไปอีกเพราะไม่มีเวลาพอที่จะกล่าวถึงกิเดโอนบารากแซมสันเยฟทาดาวิดและซามูเอลและผู้เผยพระวจ,จนะทั้งหลายผู้ซึ่งอาศัยความเชื่อจึงพิชิตอาณาจักรต่างๆปกครองด้วยความเที่ยงธรรม ได้รับสิ่งต่างๆที่ทรงสัญญาไว้ได้ปิดปากสิงโตได้ดับไฟที่ไหม้อย่างรุนแรงได้พ้นจากขมดาบได้เปลี่ยนจากความอ่อนแอมาเป็นคนเข้มแข็งมีกำลังมากในการสงครามได้ตีกองทัพของประเทศอื่นๆแตกพ่ายไปพวกผู้หญิงก็ได้คนของพวกนางที่เป็นขึ้นจากความตายบางคนถูกทรมานแต่ก็ไม่ยอมรับการปลดปล่อยเพื่อจะได้เป็นขึ้นมาสู่ชีวิตที่ดีกว่า บางคนพบกับการเยอะเย้ยและการโบยตีและยังถูกล่ามโซ่และถูกขังคุกด้วยบางคนถูกขว้างด้วยก้อนหินบางคนถูกเลื่อยเป็นสองท่อนบางคนถูกฆ่าด้วยคมดาบบางคนก็นุ่งหม่มหนังแกะหนังแพะพเนจรไปสิ้นเนื้อประดาตัวตกระกรรมลำบากและถูกทำทารุณแผ่นดินโลกไม่คู่ควรกับคนเช่นนั้นเลย เขาพาเนจรไปตามถิ่นธุรกันดาลและตามภูเขาในถ้ำและในโพรงใต้ดินแม้คนเหล่านี้ทุกคนได้รับการรับรองเพราะความเชื่อแต่พวกเขาก็ยังไม่ได้รับสิ่งที่ทรงสัญญาไว้เพราะพระเจ้าทรงจัดเตรียมสิ่งที่ประเสริฐยิ่งกว่านั้นไว้สำหรับพวกเราเพื่อพวกเขาจะถึงความสมบูรณ์ด้วยกันกับพวกเรา